สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันวันนี้จันทร์ ยี่สิบสอง พฤษภาคมทางเพจโกลาวเว็บไซต์ โกลาว ดอท คอม รวมถึง YouTube โกลาว จี โอ แอล ดี เอ อาร์ โอ ยู เอ็น ดี ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงทองคำมาฝากกันนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของทางเทคนิคกันนะครับ ผมจะไปพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของทาง อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด ไปดูกันมุมมองของ อินเตอร์โกลด์ กันว่าหลังจากที่ราคาขึ้นมาทดสอบ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้แล้ว ราคาจะไปยังไงต่อนะครับ แนวโน้มจะไป สองพัน หรือว่าจะกลับลงไป หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไร ไปพูดคุยกับคุณเศรษฐวัชร์กันเลยครับ สวัสดีครับคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณหนุ่มครับ
เรามามองทางด้านเทคนิคกันนิดนึงหลังจากทองขึ้นไปยืนแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สัปดาห์นี้มีอะไรน่าติดตามบ้างครับ
อ๋อที่ที่ที่จริงเนี่ยควรจะห่วงว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะลงต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าในทางเทคนิคเนี่ย อันนี้เรียกว่าเสียทรงขาขึ้นระยะสั้นไปพอสมควรแล้วนะครับสำหรับ
อืม
ตัวทองคำนะครับ หลังจากที่เขาหลุด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มาเนี่ย เพราะว่า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คือจุดที่ อ่า จุดที่ก่อนขึ้นทำนิวไฮแล้วกันนะฮะตามทฤษฎีของ
อืม
Dow Theory แล้วเนี่ย การที่จู่ๆราคามันทะลุตรงนี้ครั้งเนี่ย หมายความว่าเจ้าที่เข้าไปตรงนั้นหรือว่าเมาต่างๆที่เข้าไปก่อนที่ราคาจะขึ้นเนี่ยขาดทุนกันหมดนะครับ
อืม
หรือว่ามีการ cut loss ลงมา ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยทำให้เทรนขาขึ้นระยะสั้นก็จะเสียลงไปนะครับ
อือฮึ
ประมาณนั้น
อือฮึอย่างนี้ราคาราคามันตอนตอนนี้มันอยู่แถวประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด ราวนี้นะฮะแนวโน้มคือก็คือจะลงไปหา หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ใหม่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นโซนที่คนเขาซื้อไปใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าจู่ๆเนี่ยราคามันหลุดเหมือนว่าโดน cut loss ไป แต่มันก็จะมีคนบางส่วนที่ยังไม่ได้ cut loss นึกออกไหมครับคุณหนุ่ม
อือฮึอือฮึ
การที่จู่ๆเนี่ยราคาเหมือนแบบฟ้าประทานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ครับ
เออ ขึ้นมาให้แบบให้คิดอะ ขึ้นมาให้คิดว่า เอ๊ะ แบบเนี้ยคุณจะทำยังไงดี แต่ว่าอันเนี้ยตัดไปก่อนตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่าใครจะทำอะไรยังไงดีใช่ไหมครับแต่ว่าในทางกราฟรายสัปดาห์เนี่ยโอ้จะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่ารายสัปดาห์ปิดไม่ค่อยดีนะครับ
อืม อือฮึ
ปิดแดงเลยนะครับแดงแบบ
อืม อือฮึ
แดงแบบไม่ได้มีให้ลุ้นอะไรด้วย ก็คือต้องลุ้นว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ถ้าเขาจะเอาขึ้นก็ต้องเอาเขียวไปเลย
อืม
แต่ว่าการลงเนี่ยมันจะดูง่ายกว่านะครับ คือถ้าสัปดาห์นี้แท่งแดงแท่ง confirm เนี่ย มันดูจะง่ายกว่าแท่งเขียวที่จะตีกลับขึ้นไป สองพัน เหรียญอีกครั้ง
อืมฮึถ้าเกิดว่าไปถึงเก้าห้าศูนย์แล้วมันหลุดลงไปนี่จะไปลึกไกลขนาดไหนครับ
นะครับ ถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ ก็จะโซนต่อไปเนี่ยจะเป็น หนึ่งเก้าสามศูนย์ แต่ว่า ไอ้ตรงหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าหลุดนะครับ
อือฮึ
ผมคิดว่าหลุดหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับเพราะว่าถ้าดูจากอดีตขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็น
อืม
pattern การขึ้นแบบสามยอดแบบนี้โดยตลอด
อืม
คือขึ้นแบบยึกยักยึกยักสามยอดอย่างที่เราเห็นล่าสุดเนี่ย
อืม
ส่วนมากเนี่ยถ้าราคามันลงหรือว่าทฤษฎีดาวมันเสียไปแล้วหนึ่งดาวเนี่ยไอ้ตรงหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยส่วนมากมันจะหลุดนะครับแต่ว่าจะหลุดไม่มากจะหลุดประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยอาจจะเก้าพันเก้าร้อยถ้วนๆ
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับหรือประมาณถ้าให้ผมดูตอนตอนนี้ประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า
อ๋อ
นะครับที่เป็นแนวรับถัดไป
อือฮึ อือฮึอือฮึ
เพราะว่าหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยผมมองว่าน่าจะรับไม่ได้นะครับ
อือฮึ
เก้าสามห้า หนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับอันนี้เป็นในส่วนของขาลงนะครับ
คน ครับ อือฮึ ขาขึ้นล่ะครับ ถ้ามีโอกาสพลิกล็อกขึ้นมา
ขาขึ้นเนี่ยตรงนี้ต้องรอลุ้นเลยว่าไอ้หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยตีกลับโซนเข้ามาที่เดิมแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะเล่นต่ำกว่า สองพัน ไหมนะครับ
อืม
คือถ้ายังเล่นต่ำกว่า สองพัน เนี่ยยังไงก็อันตรายอยู่ดีไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้แบบขาขึ้นกลับมาชัดเจนเนี่ยต้องถึง
ครับ
สองพัน เหรียญขึ้นไปเท่านั้นด้วย
อืมอือฮึกล
นะครับ ต้องตีกลับไปแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าโซนหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยมันก็เป็นแนวต้าน
ครับ อืม
สองพัน เหรียญนี่ยิ่งแนวต้านชัดเลยนะครับ
ครับ
ถ้ายังผ่านไปไม่ได้ไปเวยึกยักยึกยักต่ำกว่า สองพัน เหรียญ
อืม
แน่นอนครับว่ามีโอกาสลงต่อนะครับจนกระทั่ง
อือฮึ
สองพัน เหรียญทะลุออกไปนั่นคือจะโอเคครับ
ครับ กลยุทธ์แนะนำยังไงดีครับ Gold Spot
ถ้าแนะนำตอนนี้นะครับก็คืออ่าวันจันทร์นะครับวันจันทร์ดีดกลับขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมเป็นผมก็จะเล่นแบบเล่นขายมาก่อนนะครับประมาณนั้น
อืม อือฮึ
จะเล่นขายตามแนวต้านทั่วไปนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งซื้อเนี่ยผมจะรอซื้อต่ำไปเลยนะครับคือหนึ่งเก้าห้าศูนย์ขั้นต่ำนะครับที่เราจะเล่นรอบนะ
อืม อือฮึ
แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อยาวกว่านั้นเนี่ยผมละผมแนะนำให้ไปรอประมาณหนึ่งเก้าสามศูนย์ไปเลยนะครับ
อืม อือฮึ
เพราะว่าเพราะหลังจากเนี้ยมันจะไม่มีแนวแนวรับแล้ว
อืม
อาจจะเป็นเก้าห้าศูนย์ที่เป็นโลเดิมตรงนี้มาเนี่ยเราจะสังเกตว่าแนวรับมันจะแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอืมดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเล่นไปตรงนี้ไปก่อนคือเก้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์จุดต่ำสุดเล่นได้นะครับแต่ก็ระวังนิดหน่อยนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็คือเราจะเล่นตรง
อืม ครับ อืม
สองพัน เหรียญนะครับ
อืม ก็คือระยะสั้น
หรือตรงนี้
ระยะสั้นก็คือเป็น Bias ฝั่งเด้ง Sell ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับผม bias ฝั่งเด้ง sell เพราะว่าเราเล่นตามแบบกราฟรายสัปดาห์เป็นหลัก
อืม ครับ
อืมรายสัปดาห์มันชี้ว่าไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์โมเมนตัมมันมีโอกาสโดนตบลงเสมอ
ครับ ครับ
นะครับมันมันจะโดนตบลงง่ายกว่าขึ้นนะครับ
เพราะ อือฮึทองททอง
ทั้งสัปดาห์เป็นแบบนี้
ทองไทยล่ะครับ ทองไทย
ทองไทยอ๋อไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเลยบาทตอนเช้าเนี่ยบาทก็อ่อนมาอีกแล้วนะครับ
<chuckles>
ก็ตามนี้นะครับ ก็คือทองไทยเนี่ย ผมว่าต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
อืมโอ้
นะครับ ถ้าจะเล่นนะครับหรือว่าถ้าใครไม่คิดอะไรมากก็
อืม ๆ
สามหมื่นสองพัน ก็ได้นะครับถ้าถ้าเขาซื้อ
อือฮึ
เพราะว่าถึงลงไปสักตอนนี้ลงไปสักยี่สิบเหรียญหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ย
อืม
เดี๋ยวบาทอ่อนบาทอะไรมันก็น่าจะอยู่ประมาณ ไม่ไม่ไม่มีไม่น่าจะต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน จนกระทั่งหลุดหนึ่งเก้าห้าศูนย์นึกออกไหมครับ
อืม ครับ ๆ
ถ้าหลุดหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ย ผมก็จะไปรอหนึ่งเก้าสามศูนย์ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ
อือฮึ ของ
ประมาณนั้น
ทองไทยคือถ้าเกิดว่าร่วงก็เจ็บไม่เยอะว่างั้นเถอะ ถูกไหมครับ?
ใช่รุ่งจะไม่เยอะครับ บาทแล้วยังมีเรื่องของค่าเงินบาทที่เราเป็นส่วนตัวของเราอีกนะ ที่แบบ
อ้อ ๆ ๆ
ที่มีเรื่องแบบ เอ่อที่ค่าเงินบาทเนี่ยได้ครับ
ความไม่
มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ สามสี่จุดห้า แต่ว่าครับผม
ก็ ก็คือเงินบาท ก็คือมีทั้งได้ส่วนดีจากดอลลาร์แข็ง แล้วก็เรื่องของความไม่ชัดเจนเรื่องการเมืองภายใน
ใช่ ถูกต้องครับ ตรงนี้มันเลยทำให้เสถียรภาพมันจะ ถ้าโดนกระทุงกระทุ้งฝั่งไหนอ่ะ มันจะไปทางนั้นแรง
อือฮึ
ซึ่ง dollar index เนี่ย ผมดูกราฟล่าสุดเนี่ย มีโอกาส rebound ค่อนข้างสูงไปมากกว่านี้ ก็คือ
อืม
มีเขาเล่น sideway ด้านบนเลยนะครับถ้าเป็นกราฟ
ครับ
dollar index
อือฮึ
นะครับ
ถือไปทำกำไรแถวไหนอะครับ
อืมก็
ค่าเงินบาท เอ๊ย ทองบาท ทองไทย
หมายถึงไงนะครับคุณหนุ่ม
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเข้าสัก สามหมื่น สามหมื่นสองพันสองร้อย เนี่ย ไปกำไร ไปทำกำไรแถวไหนครับ?
โอ้สามหมื่นสองพันสองร้อยนี่ อันนี้ อันนี้เล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ คือคือถ้าถ้าตอนนี้
อืมถ้าเกิด ถ้าเกิดสามหมื่นสอง สามหมื่นสอง อะ
อ่า ถ้าสามหมื่นสองเนี่ย ผมจะแนะนำว่าเล่นเก็งกำไรระยะสั้นประมาณสองร้อยบาทก็พอแล้วครับ
อ๋อ โอเค ๆ
อืม คือตอนนี้ครับ ที่ผมเล่น ถ้าเป็นกลยุทธ์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย คือผมจะแบ่งโซนแบบง่ายๆเลย เพราะผมรู้ว่าทองเนี่ยเหวี่ยงค่อนข้างแรง
อืม ครับ
ประมาณยี่สิบเหรียญ
อือฮึ
ยี่สิบเหรียญเนี่ยตีเป็นทองไทยประมาณสองร้อยบาท
อืม
เราก็จะเห็นว่าราคาทองเนี่ยเหวี่ยงอยู่ประมาณช่วงเนี้ยกำลังสวยๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าแบบแบบหัวหัวไถเลยแบบไม่คิดอะไรมากเนี่ย
อืม
เราตั้งโซนไปเลยนะครับ ตั้งโซนแบบเฮ้ยทุกสองร้อยบาทเราซื้อแล้วก็ทุกสองร้อยบาทเราเก็บเนี่ย ช่วงนี้จะเล่นง่าย
อืม
เพราะว่าณตอนนี้มันไม่ใช่จุดที่เราจะต้องแบบ all in เมื่อแบบโอ้โห
ครับๆอะฮะ
เอาสามหมื่นสี่พันมันไม่ใช่ครับความเสี่ยงมันสูง
อา ๆอือ
ดังนั้นเนี่ยเราเล่นระยะสั้นไปก่อน
อืมๆ
แล้วก็เล่นเก็บเป็นโซนโดยแบบเอาวันนี้แบบ management เข้าสู้นะครับ
ครับ
แบ่งไปเลยสิบไม้ยี่สิบไม้ เชื่อเผื่อสิบไม้เนี่ย
อืม
คุณไม่มีทางได้เข้าสิบไม้หรอก ถ้าถ้าคุณได้เข้าสิบไม้เต็มนะแสดงว่าราคาทองลง
อืม ร่วงแรง <chuckles> ครับ
นะครับ
อือฮึ
ลองแบ่งแบบนี้ง่ายง่ายกว่าที่จะมานั่งคิดว่าเอ๊ะมันจะประมาณไหน ผมว่าเนี่ยทองไทยเล่นง่ายๆแค่แบบ
อืม
แบ่งเลยสองร้อยบาทซื้อแค่นั้นเองครับเราจะเล่นง่ายมากๆกำไรดีด้วยผมบอกเลย
อืม อืม <chuckles> โอเค ได้ครับขอบพระคุณ
จริงกำไรดีมากๆด้วยครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ คุณสัตวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของอินเตอร์โกลด์ที่มาพูดคุยกันนะครับ ภาพใหญ่ๆก็คือเป็นมุมมองทางเทคนิคนะครับ ราคาทองคำอย่างที่คุณเศรษฐวัชร์บอกมีโอกาสขึ้นไป สองพัน แต่ก็ต้องปักหลักกันแน่นะครับ ไม่งั้น หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้มากกว่า เพราะว่ากราฟรายสัปดาห์ปิดมาแท่งแดงๆ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเด็นข่าวที่จะเข้ามาด้วยนะครับ หลายเรื่องในสัปดาห์นี้ยังคงมีความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการขยายเพดานหนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางโกลาวนำมาฝากกันในช่วงนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาวด้วยนะครับ ทั้งทางเพจทาง YouTube ทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานในการหาข้อมูลมาฝากกันเป็นประจำ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ